ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง ไปครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องไปเฮ็ดเมนูแซ่บๆ กินกันครับผม เมนูซดฮ้อนๆ โล่งคอเลยครับผมมื้อนี้ วันนี้ขอเสนอเมนู ต้มโคล้งปลาย่างครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับผม เริ่มจากเอาสมุนไพรไปคั่วครับผม พริกแห้ง ใบมะกรูด หอมแดงครับ กระเทียม มะเขือเทศ ข่า ตะไคร้ครับผม มื้อนี้ผมจะใส่ขมิ้นไปนำครับผม ผมอยากกินน้ำต้มขมิ้นครับ เป็นสมุนไพรครับผม นี่ครับ เอาไปคั่วให้มันหอมๆ เลยครับผม สมุนไพรเฮา นี่ครับ คั่วได้ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับผม ตั้งน้ำครับ ตั้งหม้อครับผม ใส่เกลือลงไปครับ มื้อนี้ผมจะเอาความเปรี้ยวจากบักขามเปียกครับผม บักขามเปียกนี่จะได้ความเปรี้ยวอมหวานครับพี่น้อง ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยสมุนไพรที่เราคั่วไว้เมื่อกี้ครับ หอมเลยครับนี่ ใส่ลงไปครับ สมุนไพรล้วนๆ ครับผม ส่ำกินน้ำต้มสมุนไพรแล้วครับผมนี่ พอน้ำเดือดแล้ว บักขามเปียกเขาจะเปลี่ยนสีครับผม ออกเป็นสีน้ำบักขามเปียกเลยครับผมนี่ นี่ครับ น้ำเดือดแล้วก็เตรียมปลากรอบที่เราไปหั่นไว้ครับผม เอามาใส่ครับ มื้อนี้เป็นปลานิลครับ ปลานิลย่างครับผม ปลานิลย่างกรอบๆ ครับผม ใส่ลงไป นี่ครับ เอาแบบจุกๆ เลยครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดกินเองครับผม ใส่แล้วก็กดให้จมครับ กดให้จมน้ำเดือดๆ ครับผม รอน้ำเดือดอีกรอบนึงครับผม ปรุงเครื่องครับ ใส่ผงปรุงรสครับ ผงแซ่บผงนัวครับผม ใส่ลงไป ตามด้วยน้ำปลาครับ ตามเคยพี่น้องครับ จังหวะนี้ก็ปรุงเครื่องตามใจชอบของพี่น้องเลยครับผม มักเปรี้ยวหวานมันเค็มแบบใดก็ปรุงนะครับผม เฮ็ดไปซิมไปครับผม ปิดท้ายด้วยพริกแห้งคั่วหอมๆ ครับผมนี่ จวดจาดครับจักหน่อยครับผม แล้วก็ผักชีใบเลื่อยครับผม เพิ่มความหอม กดให้จมครับพี่น้องทีนี้ กดให้จม เป็นอันเรียบร้อยครับ เสร็จพิธีครับผม พร้อมเสิร์ฟครับผม ต้มโคล้งปลาย่างครับผม ครับพี่น้อง ผมจะเติมความเปรี้ยวด้วยน้ำบักนาวครับผม เพราะว่าซิมเบิ่งแล้วความเปรี้ยวยังบ่ถึงครับผม เติมด้วยน้ำบักนาวสดลงไปลูกหนึ่งครับพี่น้อง เอาแบบจวดๆ เลยครับผม ซดเข้าไปนี่โล่งคอครับพี่น้อง ต้มสมุนไพรล้วนๆ ครับเลยมื้อนี้แล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผม มา มา มาครับ แซ่บๆ ด้วยกันครับผม สวบ